กับข้าวง่ายๆของคุณยายวันนี้มาแล้วค่ะพอจะพากย์เสียงฝนก็ตกพอดีเลย
ค่ะ
ช่วงนี้ก็ฝนตกจริงจังทุกวันเลยเนาะสงสัยเนี่ยจะหน้าฝนแล้วแต่ช่วยตกตอนกลางคืนได้ไหมชอบตกเวลาขายของหรือตอนเด็กนักเรียนเลิกเรียนมากๆคือสงสารเด็กน้อยคนก็เดินเล่นฝนซะอย่างนั้นว่าไปก็ถึงฤดูของเขาอ่ะเนาะมีแต่เราเนี่ยที่ต้องหาวิธีเตรียมตัวรับมือ
บาง วันนี้
ก็ไม่รู้จะให้คุณยายทำเมนูอะไรคิดไม่ออกก็เลยเลือกเมนูที่ตัวเองชอบแล้วก็กินง่ายๆเนี่ยก็คือต้มเลือดหมูคุณยายเนี่ยทำลงช่องหนึ่งรอบหรือสองรอบแล้วนะคะก็ไม่เป็นไรเนาะมันอร่อยดีหมูสับเนี่ยก็จะหมักด้วยกระเทียมสับรากผักชีพริกไทยแป้งมันซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายผงปรุงรสจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันพักไว้สักยี่สิบนาทีคุณยายก็ทำไปเช็ดไปเหมือนเดิมเลยค่ะมีพี่ๆเนี่ยคอมเมนต์มาเยอะเลยนะคะว่าชอบมากๆที่คุณยายเนี่ยทำกับข้าวน่าอร่อยแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านแม่โบเนี่ยเล่าทุกอย่างให้คุณยายฟังตลอดเลยนะคะคุณยายของเราก็ดีใจนะคะแล้วก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ที่มีคนให้กำลังใจบวกๆมาให้ตอนนี้เขาก็มีพี่ๆที่ตลาดเนี่ยเริ่มทักคุณยายของเราหลายคนแล้วนะเขากลับมาเล่าให้แม่โบฟังตลอดเลยค่ะเราเนี่ยจะคุยกันแทบทุกเรื่องเลยนะคะตอนแรกๆเนี่ยก็เขินตอนนี้ก็สบายๆแล้วยังเขินอยู่แต่ว่าก็ดีกว่าแต่ก่อนเยอะเลยคุณยายเขาก็ทอดปลาตะเพียนด้วยเหลืออยู่หนึ่งตัวเนี่ยคุณยายเขาจะเอาไว้กินกับน้ำพริกตาแดงต้มเลือดหมูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วน่ากินจังเลยแม่โบก็จะใส่เสี่ยงจีด้วยนะคะคุณยายเนี่ยเขาต้มแยกไว้ให้แล้วก็จะใส่กระเทียมเจียวที่เหลือไว้ตั้งแต่คราวที่แล้วนู่นแต่วันนี้จะมาขายน้ำพริกตาแดงก็เลยเอามาละลายในน้ำต้มเลือดหมูแบบนี้เลยนะคะสะดวกดีตอนนี้แม่โบมีตะกร้าแล้วนะคะใครอยากลองกินเนี่ยก็สั่งได้เลยนะตะกร้าเนี่ยจะปักไว้ที่ช่องแม่โบค้าขายทำวันต่อวันเลยนะคะเดี๋ยวแม่โบเนี่ยจะเอาของอร่อยของดีของเด็ดในบุรีรัมย์มาปักไว้หลายๆอย่างเลยได้นิดๆหน่อยๆพอได้ค่ากับข้าวก็ยังดีค่ะพวกเราเนี่ยเพิ่งเข้าวงการออนไลน์ได้ไม่นานจะบอกว่าใหม่มากๆค่ะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรสักอย่างแต่จะปรับปรุงพัฒนาต่อไปค่ะแล้วต้มเลือดหมูคุณยายเนี่ย
ดี ค่ะ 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 วันนี้ ค่ะ แต่ ตอน คะ ค่ะ แล้ว
the best เลยหรือเป็นความชอบส่วนตัวนะแม่โบเนี่ยตักมาแบบเต็มที่เลยถ้วยเนี้ยกินคนเดียวไม่เหลือกินข้าวไปดูนักร้องข้ามกำแพงไปเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆค่ะที่ทำได้เลยไม่ต้องยิ่งใหญ่มากก็ได้ยายของเราทำกับข้าวอร่อยจังเลยนะ
เหลือ คุณ